ยูฮู มึงจะสเลดตอนนี้ได้ยังไงวะเนี่ยไอ้นี่ ยูฮูสวัสดีครับทุกคนครับพบกันอีกครั้งกับช่อง JyJame Channel เย้้มีลูกคู่ครับมีลูกคู่วันนี้อ่ะครับผมวันนี้นะครับเราก็อยู่กับรายการเที่ยวเล่นกับ
เย
JyJame นะครับผมผมเพิ่งได้สโลแกนมาใหม่นะครับผมเที่ยวเล่นกับ JyJame เราจะพาคุณเที่ยวเล่นตั้งแต่สวรรค์ชั้นเจ็ดจนถึงนรกขุมสุดท้ายแต่ขอตั๋วค่ากลับด้วยพอดีว่าไม่อยากได้ตั๋วเที่ยวเดียวนะครับผม <laughs> เอาครับผมวันนี้นะครับผมเราก็อยู่กับเพื่อนผมเองนี่แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
บ๊อบครับ
ป๊อปปองกูลเหรอครับผม
อ่าใช่ชิบหายแล้วกูร้องเพลงไม่เป็นด้วย ส่งมาอย่างนี้เล่นไงเนี่ย
เอาละครับวันนี้นะครับเราก็จะมาเที่ยวเล่นที่ร้านคาเฟ่แห่งหนึ่งนะครับผมซึ่งคนนี้เป็นคนหามาชื่อร้านอะไรครับ
ก็จะไป NANA Coffee Roasters นะครับอารีเย้
Coffee ปะ
อ่าใช่นั่นแหละสักอย่าง
อย่างนี้ก็ได้เหรอ โอเคงั้นเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟกันเลยนะครับผมเอ๊ะหรือคาเฟ่
นั่นแหละ
นั่นแหละ อ่าเรามาถึงร้านแล้วนะครับผมร้านชื่ออะไรนะขออีกรอบหนึ่ง
ร้านชื่อว่า NANA Coffee Roasters Ari ครับผม
ครับผมตามที่ไทย insert ไปแล้วครับผม
มันอยู่นานาหรือมันอยู่อารีอะ
ร้านมันชื่อนานา แต่ทำไมมันอยู่อารีวะ ทำไมวะ
ช่างแม่ง
ก็นั่นแหละครับอย่างที่ผม insert ร้านไปเนาะก็คือร้านค่อนข้างที่จะเป็นสไตล์แอะสไตล์อะไรอย่างเนี้ยร้านก็ค่อนข้างจะเป็นสไตล์วิน
กูรู้วิธีละ
อะไรเหรอ
มึงพูดติดครั้งหนึ่งกูตบโอเคปะ
กูเจ็บตัวไหมนี่นี่คือเพื่อนกูจริงๆใช่ไหมฮะ
ครับผมใช่ครับ
เออแล้วทำไมเพื่อนถึงต้องตีเพื่อนนะ
อ๋อเป็นการแก้แบบแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้า
อันนี้ไม่ได้แก้ไขสถานการณ์มึงแค้นกู
โอเคครับ
มึงแค้นกู <laughs> ก็คือร้านนี้นะครับผมก็จะเป็นแบบแนวสไตล์วินเทจนะครับผมเป็นแบบแนวเป็นแนวปูนแนวอิฐนะครับผมแล้วก็เน้นไปทางสีส้มเนาะข้างในร้านนี้ก็จะเป็นออกโทนแบบโทนส้มสว่างนะครับผมหรือโทนนวลๆส้มๆนะครับผมเหมาะสำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปแนวคาเฟ่นะครับผมบรรยากาศร้านเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเนาะใครที่ไม่ชอบแบบเออข้างในแนวบรรยากาศวินเทจวินเทจข้างในนะครับผมก็สามารถมานั่งกินข้างนอกได้นะครับผมก็จะเป็นบรรยากาศธรรมชาตินะครับผมอยู่กับต้นไม้นะครับผมนี่เห็นไหมเห็นไหมนี่นี่ ใครเป็นสายถ่ายรูปกับพวกต้นไม้ธรรมชาตินะครับผมก็มาได้นะครับผมส่วนเรานะครับผมขอมาเปิด vlog ข้างนอกแล้วกินข้างนอกเพราะว่าข้างในเสียงลำโพงค่อนข้างจะดังนิดหน่อยนะครับผมใช่ไหม
อย่าเรียกว่านิดหน่อยเลย
อืม
คือเมื่อกี้ลองลอง insert เข้าไปดู
อย่าเลยกูลบคลิปนั้นไปแล้ว
โอเค
อืม อันนี้นะครับผมผมสั่งเป็นเอ่อเรียกว่าอะไรนะมอคค่าปะ
มึงสั่งมอคค่าเพื่อน
เออกูลืม ก็คือที่ลืมไม่ใช่เลยนะ เมื่อกี้ไปถ่ายรูปมาจนลืมไปว่าเราสั่งอะไรกัน
อ๋อไม่ได้ติดโอเคโทษโทษ
กูจะตีกูไม่ได้นะ
โอเคต่อเพื่อน
แย่อะครับผมนี่นะครับก็ยังเหมือนเดิมครับผมชอบกินแนวช็อกโกแลตก็เลยสั่งมอคค่ามา ก็คือรสชาติเข้มข้นดีนะครับผมได้รสช็อกโกแลตดี แต่ว่ารสกาแฟค่อนข้างที่จะชัดกว่าอ่ารสโกโก้หรือช็อกโกแลตนะครับผมอ่ะส่วนของเพื่อนล่ะครับ
ของป๊อปนะครับสั่งเป็นเอ่ออเมริกาโน่นะครับก็จะเป็นคั่วอ่อนแล้วก็จะได้รสชาติเปรี้ยวๆของเบอร์รี่เบอร์รี่นะครับกินง่ายปกติเป็นคนที่กินกาแฟแล้วปวดหัว
อืม
แต่พอมาที่นี่
ปวดหัวกว่าเดิม
อ่าไม่ใช่มึงต้องชงว่าไม่ปวดหัวหรอก
เอาเอาใหม่
ก็ปกติเป็นคนที่เอาใหม่
<laughs>
ปกติป๊อปเป็นคนที่กินกาแฟแล้วปวดหัวนะครับแต่ว่าที่เนี้ยก็คือ
ไม่ปวดหัวเหรอ
อ่าใช่
เพื่ออะไร แต่ว่าราคาค่อนข้างที่จะเออแอบแรงนิดนึงนะครับผมในความคิดส่วนตัวเนาะก็เออแก้วนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทนะครับผมอ่าแล้วก็แก้วนี้ก็หนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันนะครับผมทั้งคู่นะครับถ้าใครอยากจะลองมาที่ร้านคาเฟ่ชิลๆแถวแถวอารีนะครับผมใช่ไหม
ใช่ครับผม
อ่าก็คือร้านชื่อนานาคาเฟ่แต่คืออยู่แถวอารีนะครับผมถ้าใครชอบร้านแนวๆนี้นะครับผมก็สามารถมาได้นะครับ
แต่ว่าที่นี่ถ่ายรูปสวยมากนะครับเดี๋ยวลองให้เจมส์นะครับเป็นคนเอ่อลงรูปลงไปแล้วกัน
อ่าเรียกว่าขึ้น insert รูปใช่ไหมเพื่อน อืมก็เที่ยวเล่นวันนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมมาแบบแป๊บแป๊บหนึ่งแล้วก็หายไปไม่ใช่หรอกกูขี้เกียจถ่าย <laughs> ไม่ใช่อะไรก็คือถ่ายถ่ายยาวๆแล้วมันก็แบบอืมมันยาวอ่ะเดี๋ยวทุกคนไม่ค่อยดูกันก็เอาแบบสั้นๆนี่แหละครับผมง่ายๆชิวๆแล้วก็ดูเป็น มิตรกับเพื่อนๆ
เอาชน
สำหรับวันนี้นะครับผมเที่ยวเล่น อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้แล้วนะครับผมอ่า อี พี หน้านะครับผมผมจะไปเที่ยวที่ไหนหรือไปเที่ยวกับใครเนี่ยก็สามารถกดติดตามได้ที่
Channel JyJame หรือว่ากดติดตามได้ที่ช่องตรงนี้ครับผม
นี่คืออ่ากดข้างล่างนี้นะครับและถ้าใครนะครับผมอยากจะติดตาม ไอ จี เพื่อนผมนะครับผมก็สามารถติดตามได้ที่
Instagram นะครับป๊อปภัควัฒน์นะครับตรงนี้เลย
อืมปิดหน้ากู <laughs> อ่าโอเคครับผม
ใช่ และสำหรับวันนี้นะครับถึงแม้ว่าม้าจะเร็วสักแค่ไหนนะครับ
ทำไมอ่ะ
ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ กูไปจริงนะบ๊ายบาย
เออ ได้เหรอ บาย